สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook จ้าทุกคน วันนี้พามาแซบอีกแล้ว หลังจากที่ตำเสร็จ เราก็จะมาแซบกับนี่ ตำหมูยอ ซั่วหมูยอพูดง่ายๆจ้ะ จะไม่พูดมากนะพี่น้อง หิวละ เดี๋ยวจ้า คลุกเคล้าก่อน เพิ่งตำเองเสร็จหมาดๆเลย กลืนน้ำลายรอแล้วจ้าทุกคน กินหมูยอก็คือ กินหมูยอกับเส้นขนมจีนคืออิ่มเลย ยั่วมาก นี่ น้ำตำฉ่ำๆเลย นี่จ้าหมูยอของเรา อร่อย วันนี้ก็จะกินแบบให้หมดเลย กินแบบหมดถาดไปเลย เผ็ดแค่ไหนก็สู้ ถั่วฝักยาวกรอบมาก แซ่บจ้า เพื่อนๆอ้าปากจ้า เดี๋ยวป้อน อ้าปากเลย เอาปากโอ๊ตดีกว่า อร่อยมาก น้ำโค้กเนาะ น้ำโค้กแก้เผ็ด แล้วก็มีขนมปังนึ่ง ชิมสังขยา แก้เผ็ด หลังจากที่กินส้มตำเสร็จ ก็ต้องต่อด้วยของหวานจ้า ไม่งั้นก็จะเผ็ดมาก เพราะพริกเราตำสัก 15 เม็ด กรอบมาก คลุกเคล้าก่อน น้ำตำมันยังไม่ เสมอกัน บางอันโดนตรงที่ เป็นน้ำตาลปี๊บก็จะหวานไปเลย ต้องคลุกเคล้าก่อน อิ่มเลยจ้า เต็มปากเต็มคำเลยหมูยอกับขนมจีน